ว่าเปิ้นเอามายังได้กินนี่
คันชุนหมาบ้าไอ้ว่ะจื่อมันอ่ะยายคำ <laughs> โอ้เหมาะเนาะ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเนาะ
โอ้หนึ่งสองวันหมดแล้วสามวันหมดแล้วอ่ะ
ให้ได้เลิกทำกับข้าวข้าวแถมเปลืองหอมแดงเนี่ยครับ <laughs> ลำมากินข้าวด้วยกันมันตึงลำครับ
กินมาล้ำ
อ่ะ
ตัวใหญ่ออกใหญ่ออก
<laughs> สวัสดีครับลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอวแถวแถวห้องครัวยายคำครับผมสวัสดียายคำด้วยครับผม
สวัสดีเจ้า
ครับวันนี้มีเมนูเด็ดที่ยายคำยังไม่เคยได้กินเลยครับ
แม่นยายบ่เคยกินสักเตือนเนี่ยยายก็ว่าเปิ้นเอามายังได้กินนี่
คันชุนหมาบ้าไอ้ว่ะจื่อมันอ่ะยายคำ <laughs> จื่อแปลกอะครับ
ชื่อแปลกเหมือนกันนะเคยได้ยิน
ถ้าแปลเป็นเมืองกับผักฮ้วนหมูครับผม
เออน่ะเคยได้ยินนะได้ยินกับดอกผักฮ้วนอีแต่อันนั้นเนาะอืม
ครับ กระทุงหมาบ้าไอ้ว่ะถ้าเป็นทางภาคกลางเนาะครับหลายชื่อ
โอ้มีหลายชื่อแต่
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับจะอะไรอย่างก็ขับสารพิษไอ้ว่ะเนี่ย
อ๋อครับสารพิษในร่างกายเฮานี่เนาะที่เฮากินเข้าไปนี่เนาะ
ครับ ครับ ครับประมาณนั้นครับผม ครับแม่นครับ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮากินหยังปล่อยพ่อง
ครับ
เออดีเหมือนกันอัน
เข้าฐานนะครับ
จะได้ขับสารพิษพ่องยายบ่เคยสักเตือนนะขับสารพิษนี่นะ
ครับขับสารพิษเลยเนาะ
เออเนี่ยแต่มันจะขมว่ะฮะ
ขมครับอันนี้จะขมนิดๆหน่อยๆครับขมๆหวานๆครับผม
อ๋อมันมีรสขมเออแล้วยายก็บ่มักขมแต่ใดเนี่ยลองลองกินพอเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาแกงใส่นี่ครับแกงใส่ปลาแห้งนะครับ
เออเนี่ยปลาแห้งอันนี้ปลาแห้งปลาช่อนเนาะ
อันนี้ปลาแห้งปลาช่อนเนาะ ครับ วันนี้จะให้ยายคำลงมือครับให้ยายคำเป็นเชฟ อ่าเชฟเชฟแม่ครัวเก๊ามาแล้วเนาะ
ลองพอนอกว่ามันจะลำ <laughs> ว่ามันจะลำก่อนลองพอนอก
<laughs> ครับผมในส่วนอันนี้ผมจะเอาทอดใส่ไข่
ทอดอ่าทอดใส่ไข่
ครับแล้วก็จะตำน้ำพริกกะปินะครับดู
อ่า จิ้มน้ำพริกกะปิเนาะ
หลายอย่างหลายอันครับผม
หลายอย่างเหมือนกัน
เรามาดูวัตถุดิบที่ยายคำจะใส่เข้าไปห้องครับมีอย่างพอครับยายคำ
มันก็จะมีมะเขือมะเขือส้มเนาะหรือว่ามะเขือเทศแล้วก็กะปิเนาะ
มะเขือส้มนะครับ ครับ
แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยนึง อันนี้คือผงถั่วเน่าเนาะที่เรา
ครับผงผงวิเศษนะครับ
อ่าที่เราตำผงไว้แล้ว แล้วก็นี่พริกแห้ง
พริกแห้งนะครับ
แล้วก็กระเทียม หอมแดงเนาะ
แดง ครับ
แล้วก็ ปลาช่อนปลาแห้งเนาะ
ปลาช่อนนะครับ
อ่าแล้วก็นี่คือผัก
ดอกขจรนะครับ
อ่า
จื่อหลายจื่อได้ป่ะเริ่มสับสนแล้วยังครับ
น่ะ เริ่มสับสนแล้วเนาะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราลงมือทำ
เดี๋ยวเรามาปรุงเขาก็ใส่เกลือเข้าไปเนาะ
ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยครับ
ใส่เกลือเข้าไปแล้วใส่กะปิให้หน่อย
ครับใส่กะปิเข้าไปนิดหน่อย
อันนี้มันจ้อนน้อยเนาะ
ครับ
อ่าใส่สักสองจ้อนเนาะอ่า
ประมาณสักสองช้อนชานะครับ
หมกประมาณสักไอ้ เกลืองช้อนโต๊ะไอ้นั่นเนาะช้อนตีเฮาเออซดน้ำแกงเนาะอืม
เครื่องช้อนโต๊ะครับผม ครับ
แล้วก็
จากนั้นก็กระเทียม
ใส่อันกระเทียมลงไป กระเทียมเนาะ
ครับกระเทียมตามใจชอบเลยครับผม
ตามใจชอบที่เราแล้วก็พริกเนาะ
อ่า แล้วก็พริก โอ้โหอันนี้แบบเผ็ดกะครับยายคำ ผมบอกก่อนนะครับอันนี้มันจะต้นหอยอย่างมันจะสู้พริกบ่ค่อยได้ครับ
เอพริกอ๋ออันก็เขาก็เอาออกให้หน่อยเนาะกลัวมันเผ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวตาลืมกินมาได้
อ่า <laughs> เดี๋ยวตาเล่นกินมาได้ครับ
เออเนี่ยเอาใส่ประมาณนี้เนาะถ้าเขาชอบเดี๋ยวเขากลับพริกสดเอาเนาะ
ครับ โอเคครับ
อ่าแล้วก็ ผงถั่วเน่าเนาะ
ผงผงวิเศษ
อืมเนี่ยใส่ประมาณสักสองช้อนเนาะ
ครับ
ใส่นักกว่ามันในมันลำเพราะว่าผักอันนี้มันจะบ่ชอบ
ชอบเค็ม
เผ็ดบ่ชอบถั่วเน่า
ครับ
นี่เขาก็ตำเครื่องก่อนเนาะ
จากนั้นก็ตำเครื่องไปเรื่อยๆครับเอาจนละเอียด พริกนี่สีใหญ่บ่เผ็ดเปิงยายคำใส่นักอะครับ
อืม มันบ่บ่ค่อยเผ็ดนะพริกนี่นะ
อ๋อจะยายคำจะใส่เพิ่มก็ได้นะ
ใส่น้อย เออใส่น้อยเดียวเดียวตาเลินกินไม่ได้อะ เดี๋ยวมาให้มาฮ้องมาบอก
แม่นแม่นเดี๋ยวเขาคั่วกลับเอาก็ได้
<laughs> เดี๋ยวคั่วครับเอาเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวคนเฒ่ากินมาได้เดือดร้อนเนาะ
ได้ยินเสียงแว่วๆครับแต่ไม่ยอมออกกล้องจ้ะมือออกจ้ะ วันนี้เอายายคำเป็นนางเอกก่อนเนาะ
อืม อืมแม่นละ เดี๋ยวจะมาแข่งความสวยยายคำแห่หมดอ่ะ
<laughs> จากนั้นก็ใส่หอมแดงครับตามใจชอบเลยครับสามสี่หัวก็ว่าไปครับ
ตามใจชอบ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยเนาะ
ครับยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
เพราะหอมแดงนี่น้ำแกงจะหวานเนาะ
ครับถ้าใส่เยอะเกินก็จะบะลำนะครับ
เดี๋ยวมันจะเปลืองหอมแดงหมด
<laughs> เปลือกหอมแดงนะครับ
<laughs> มันแปลงอยู่นะช่วงนี้
ช่วงนี้กิโลเท่าไหร่ครับยายค
<laughs> จะว่าแปลงกับบ่แปลงตั้งใดก็สี่กิโลร้อยเนาะ
ำสี่กิโลร้อยนะครับ
ยายซื้อมาไว้นี่สี่โลอันนี้โลสุดท้ายแล้วเนี่ยยายก็ชอบกินเหมือนกันหอมแดงนี่นะ
บ้านผมเปลืองกันนะครับยายคำหอมแดงเนี่ย
แม่นถ้าเรายิ่งทำกับข้าวบ่อยๆก็ยิ่งหมดไว
ครับ
โลหนึ่งสองวันหมดแล้วสามวันหมดแล้วเนี่ย
ให้ได้เลิกทำกับข้าวเขาแถมเปลืองหอมแดงเนี่ยครับ
<laughs> แล้วจะกินอย่างอ่ะ
<laughs> กี่ข้าวไข่ทอด
ถ้ากับข้าวเหมือนลำมันก็บ่ลำนะเรากินกับข้าวก็น้อยเดียวอ่ะคือมันเดียวเดียวก็หิวแล้วเนาะถ้ากินข้าวบ่อิ่มนี่นะ
<laughs> ครับ ครับ ครับแม่นครับ
ถ้ากับข้าวลำนี่โอ้กินข้าวได้เยอะแล้วก็เราอยู่ได้เมินหลายชั่วโมง
ครับดูจากหุ่นเนาะยายคำเนาะ
อ่ะเสร็จ เสร็จแล้วเอาหุ่นเป็นประกันเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อ่าน้ำพริกเขาเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วน้ำพริกเราก็ได้ประมาณนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อแล้วก็
เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันก่อน
เดี๋ยวเอานี้ใส่ก่อนครับ อันนี้ยายคำบอกว่าใส่น้ำพริกกับปลาแห้งลงไปเลยพร้อมกันเลยเสร็จแล้วเวลามันเดือดไปน้ำน้ำแกงมันจะหอมครับอันนี้เป็นเคล็ดลับของยายคำเลยนะที่ยายคำบอกไว้แม่นก็ครับยายคำแม่นแล้วเนาะ
เจ้าแม่นแล้วเจ้า เวลาเราใส่พริกแกงลงไปตัวนี้คือ พริกมันจะซึมเข้าไปในเนื้อปลาเนาะมันจะย่าเฮอไอ
อืมมันจะทำให้อร่อยนัวเลยนะครับ
อ่ะ มันจะหอมหอมตอนที่เราน้ำ ป่ามันดูดเข้าไป แล้วเราเอาใส่ผักนี่ลงไป เดี๋ยวสักคำเขาก็กินได้แล้วเนาะ
ครับ
มันจะนัวมันจะหอม
มันจะนัวมันจะหอมไหมนะครับ ถ้าเป็นทางบ้านผมนี่ต้มไปแห้งแล้วเอาไปแห้งมาใส่
แม่นแล้ว จ้ะ อ๋อเออนั่นมัน
<laughs> สำหรับคนเฒ่าเนาะผมว่า
เฮาใส่ก้างออกเอาแม่นเฮาใส่ก้างออกอันนี้เฮาไม่ได้ใส่เนาะ
ครับ ครับ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่สูตร แต่ว่าอันเนี้ยสูตรของยายคำจะเป็นแบบนี้ครับผม
เจ้า
เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นลงครับผม อันนั้นเนี่ยหรอ <laughs> ไอ้อย่างก็คันชุนหมาบ้าจืดมันจืดยาก <laughs> ผักฮ้วนนี่กันนะดอกผักฮ้วนครับผมนี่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 
เออน่ะจื้อ แต่คนเมืองเฮานี่อู้กำเดียวนะเนาะผักฮ้วน
ครับ ผักฮ้วน บางคนก็ว่าผักฮ้วนหมูนะครับ
อ๋อ
บางท่านก็อาจจะไม่เคยกินเนาะครับ เหมือนยายคำยายคำก็ครั้งแรกครับ
เนี่ยเหมือนยายยายก็ เนี่ยยายเคยกินก้าใบมันดอกนี่ยายไม่เคยกิน
อ๋อ
กูเตือจะกินกับมันจะมันคนเฒ่าคนอุ้ยเปิ้นบ่เคยจวนกินเนาะ
ครับ
ปู่ย่าตายายเปิ้นจวนกินมันจะมีรสขมแล้วแล้วคนที่เปิ้นซับเปิ้นถือเปิ้นบ่กินผักฮ้วนนี่เปิ้นบอกว่า
อ๋อ คนที่เป็นซักนะครับ สักยันต์สักอย่างนี้คือมันถือ
อืมคือคือมันจะเสื่อม
อ๋อ เป็นแบบนี้ไปเนาะครับ
เออน่ะคือมันจะเสื่อม
หืมว่าไง
ใครอู้ละสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ให้อูเลยกะ อ่า
คือเปิ้นมีของ
อ่า
เปิ้นเล่นของอ่ะแม่นก็ย้าย
แม่นแม่นแม่นคนที่เล่นของเนาะที่เปิ้นซับ
คนที่เล่นของ
ซับคือมันเหนียวอะน้ำเหนียวอะเนาะเออมีมีคาถาที่ดีอะเนาะ
อ่าฟันแทงบ่เข้าไอ้เนาะ ครับ ครับ
คือเปิ้นผักฮ้วนนี่มันเปิ้นบ่กินถ้ากินแล้วคาถาเปิ้นจะเสื่อมเนี่ย
อืม แปลกอยู่เหมือนกันเนาะ
นะแล้วก็ไอ้ฟักโมนแฮมเนอร์
ฟักหมดเลยเหรอครับ
ฟักโมนก็เหมือนกันเปิ้นบ่กินคนที่เปิ้นถือนี่นะเปิ้นบ่กินละกล้วยที่มันออกเครืออีเปิ้นว่ากล้วยงำเครือเปิ้นก็บ่รอดเนอะคนสมัยเก่านะแต่สมัยเดี๋ยวนี้เรารุ่นนี้บ่ฮู้เนาะ
อ๋อ ฟัก ครับ อืม ครับ หลอดหมดครับ กาเตียวเข้าตึกกันเรียบร้อยแล้วครับยาคำ <laughs> เสื่อมหมดแล้ว
หาวผ้าที่เปิ้นตากผ้าเปิ้นก็มารอดเนาะ
ครับ
คนที่เปิ้นถือเนาะ
ครับ เข้าตึกสองชั้นมาได้แล้วครับยายคำ
โอ้สะพานลอยเปิ้นก็บ่รอด
<laughs>
แต่บัดเดี๋ยวนี้มันมันหนีไปหมด
ขับรถไปนี่เรียบร้อยครับ
เออเดี๋ยวนี้มันหนีป๊นสมัยกูเตอร์เปิ้นเตียวเอาเนาะเปิ้นเตียวเปิ้นบ่มีรถเออขี่ล้อเหียเตียวเหียแต่อันน่ะ
<laughs> ครับสมัยแต่ก่อนเพิ่นเตียวครับ ครับ ไปเดี๋ยวรอมันเดือดสักกำแล้วเดี๋ยวเราเอาละครับ ถึงเวลาใส่ดอกขจรของเรานะครับ หรือว่าคันชุนหมาบ้าหรือว่า หรือว่าผักฮ้วนนะครับ อ่า ใส่ลงไปเลย โอ้โห หอมนี่ขนาดครับยายครับ น้ำแกงนี่
ของเครื่องมันเนาะ
ครับ หอมเครื่อง ตอนนี้ยายคำก็บรรเลงต่ำน้ำพริกกะปิแล้วครับ
น้ำพริกกะปิเห็นหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาดอกดอกนะครับ ใส่ไข่ทอด อ่า มันจะมีรสขมนะครับ นี่นะ
น่ะยายก็ผมอ่ะ
ยายก็บอกค่อยมากขมเหรอ
ลองกินพอเนาะ
<laughs> อันนี้ตาเลินบอกว่าของโปรดตาเลินนี่ว่ะ จัดไปกันครับ
เราเริ่มมากผมแล้ว
ตอนนี้ยายคำก็ตำน้ำพริกกะปิละ
อ่าตำน้ำพริกกะปิเนาะ
ตำน้ำพริกกะปิมะนาวมีครับ
มะนาวสวน
โอ้มีบะแขว้งด้วยนะอันนี้ใส่บะแขว้งนะครับ
มีหมวกแฟงตุย แม่นแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอานี่ใส่ไข่ทอดครับ หรือว่าไข่เจียวนะครับ
เจียวไข่
อืม อันนี้ดอกมันหล่นแล้วนะครับ ต้องเอาเป็นดอกแบบดอกแบบเนี้ย ดอกที่แยกออกมาแบบเนี้ยนะครับ
ยาย
อ่า อ้าวบีบ ตอนนี้เอาบักเขือส้มใส่บีบลงไปเลยครับ
ส้มสดๆจากสวนเนาะ
บีบพอแตกๆครับ
ยายเก็บจากสวนมาปลูกเอง
อันนี้นะครับ
จ้ะ
ผมที่จะคำเก็บขึ้นไปวันนั้นเอาไปตำใส่ส้มตำใส่จิ้นปลายครับเหมาะขนาด
ก็จะหมดแล้วก้า
ครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ
เนี่ยเราก็ใส่มะเขือส้มลงไปโอ้ยสีสันน่ากินแต่
ใส่มะเขือส้มลงไป หอมนี่ขนาดนะครับ
อืมมันหอมเครื่องมันแล้วก็ไอ้ปลาแห้ง
มันหอมปลาแห้งนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ยายคำจะกิน
น่าเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นแม่น
อ่าดอกดอกขจรเนี่ยนะครับ
ครั้งแรกที่ยายจะ ยายยายกินกับใบมันยอดมันเนาะคุณเตือ
มันเคยกินดอกแล้วเตือนเนาะ
ลองชิมดูเนาะ
เอาละครับ เหมาะ หยิบเลยครับยายคำ
มันฮ้อนเดี๋ยวหมูรสชาติ
<laughs> คาถาเต็มปุ่มครับ <laughs>
โอ้
เหมาะเนาะ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเนาะ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดในสามโลกเลยว่าจะคำว่า
เออน่ะอร่อยที่สุดในสามโลกโอ้ยายไม่เคยกินนะมันจะมีรสขมน้อยๆแล้วหอมนะ
<laughs> อืม
มันหอมปลาแห้ง
ครับ
ฮันตาเลินก็เรียกมาหาใกล้โมแล้วฮันตาเลินนี่มาขมลูก
<laughs> เมนูเด็ดครับ
โอ้เหมาะเหมาะ
เหมาะนะครับวันนี้นะ
อืมลำแต่น่ะกำนี้จะเก่งบ่อยๆเลย
เก่งบ่อยๆเลยนะครับ
<laughs> ลำแต่นะลุงพูน
<laughs> เดี๋ยวคำติดใจละ
อร่อยอันนี้อร่อย
ครับ อันนี้อร่อยกว่าผักขี้ขวางเนาะ
อืมอร่อยหอม
ตอนนี้ก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยใส่จานแล้วเดี๋ยวผมจะทอดไข่นี่
ทอดไข่ใส่อันดอกขจรเนาะ
ครับ ทอดไข่ใส่นี่กับน้ำพริกกะปิครับ มาแล้วครับ ของกินของเฮามาแล้วนี่ อันนี้คือแกงดอกขจรนะครับ หรือว่าแกงอะไรอย่างคันชุน คันชุนหมาบ้าไอ้วะเนี่ยนะครับ สวัสดีตะเลินนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เราจะมากินข้าวกันมาเจ้าข้าวเจ้าเนี่ยเนาะ เอาเลยครับ จัดเลยครับ เปิดเลยครับอย่าครับ ไม่ต้องรอครับ
เอาเลยเอาเลยตา
ตานี่รอตั้งแต่เจ้าละ
ตาเปิดแล้วเด้อ
เออตาตากินเลย
เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ ปั๊บงามป่ะ
อร่อยที่สุด
อืม นี่นี่นี่
ปัดโทษตั้งแต่เลยเนี่ย
เหมาะเนาะ
อืมหมอ
มื้อนี้มาเป็นอีสานแล้วบ่ <laughs> เป็นคนเมืองแล้วกะ
เป็นอยู่เป็นอยู่ อืม
คนเมืองผสมอีสานผสมคนเมือง
อืม
มาเด้อมีเด้อกินข้าวน้ำพอเด้อ
มากุคนกุคนกินข้าวด้วยกันเจ้า
ครับ กินข้าวด้วยกันครับ มีอันนี้ครับ อันนี้เป็นอะไรอย่างวะ ดอกนะครับ แล้วก็เอาไปทอดใส่ไข่ครับ
อ้าวตา
ไข่ดาวนี่มาแหว่งนะครับ
อ๋อไข่ดาวนี่กะขโมยไปแล้ว
ขโมยกินไปละเรียบร้อยละ
อ่าไปไปธุระนี่ไปธุระ
แล้วก็นี่เป็นปลาปลาเค็มที่ยายคำทำแต่ว่าครับเป็นทรงเครื่องครับ
เจ้า เจ้าอันนี้ป่าทรงเครื่องอันนี้ก็
ครับอันอร่อยครับเนี่ยอร่อย
เจ้าอันนี้ก็อร่ำเหมือนกัน นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
แต่ยายคำบอกว่าเนี่ยอันนี้อร่อยละ
อันนี้อันนี้เป็นพระเอกเลยวันนี้
ครับวันนี้พระเอกเลยครับนี่นะ
<laughs> อร่อย
ยายคำว่าเหมาะอีกว่ะไม่เคยกินสักเตือหน่อยครับเนาะ
เหมาะเนาะ แม่น
อืม
มันเคยได้กินอ่ะลองจิ้ม เต็มๆเลยเดี๋ยวกี้จิ้มกับน้ำแกงเนาะ
ครับ
วันนี้ยายจะกินอ่ะดอกมาเลยเนาะ
อืมรสชาติเป็นจะได้บอกให้กำนะครับ
อำลอมอำลอม
ขมก็ครับ
อร่อยที่สุดในสามโลก
อร่อยที่สุดในสามโลก
แต่นะ
ได้ ได้คำนิยามใหม่แล้วครับอร่อยที่สุดในสามโลกเลยเนาะ
<laughs> มันมีรส ขมอมหวานเนาะ
ครับ
แล้วก็หอมเครื่องแกง
ครับ
แล้วก็หอมปลาแห้ง อืมลำแต่แต่อร่อยแต่แต่เจ้าท่านผู้ชมลองไปซอกมากินเนาะเจ้า
อืม เหมาะแต่แต่เนาะ ครับ
ลำแต่แต่ขนาดยายเหมือนเคยกินนะนี่นะ ยายยังว่า ลำอร่อย
ลำ อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินละปะนั่งกินแล้วครับบ่ไหวละ
คอยกะ
ข่อยครับผม <laughs> ข่อยในภาษาเหนือก็คือภาษากลางก็คืออิจฉาอ่าประมาณนั้น
ทนไม่ไหวแล้ว
อิจฉา
รอไม่ไหวแล้วอืม
ทนไม่ไหวต้องกิน
ลองกินครับผมไปนั่งกินกันครับรออย่าง นะครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันเนาะ อืมวันนี้ขอเยอะขึ้นตังด่วนเนอะยะครับเนอะ
เอาเลยตามสบาย ยายโซนอย่างละของกินลำ
เนี่ย พอกินลำเนาะแต่เลินไปอิ่มแล้วกะ
อืมอิ่มเจื้อ
อ๋ออิ่มเตือกอะ
อืมถูกใจมาอิ่มเตื้อ
อันนี้อิ่มจ้านี่แหละ
อันนี้อิ่มจ้าเนาะ
อืม
อันนี้กับลาบอันไหนลำครับ
สู้หลำได้เตื้อ
อืม
อ๋อ
<laughs> อันนั้นมันจีนดู
อ๋อ
ถ้าที่ขวานี่ อืมก็สูสีอยู่ แต่ลาบหมูเนี่ย
อันนี้ที่สองเนาะจีนนี่ที่หนึ่งเนาะ
<laughs> ครับ <laughs> ทอดใส่ไข่กับลำครับนะครับ
อืม
ลองชิมดู
ลำเหมือนกันยายจิ้มละ
แต่เลินมากกว่านี้ทอดใส่ไข่
มัก
มักอยู่
มักอยู่แต่สู้แกงไม่ได้ว่ะ แบบนี้นะมัน
ครับ
มันจะมีรสขมกว่าแกง
ครับแกงทอดแกง
เพราะแกงมันมีเครื่อง
ครับ
เครื่องมันจะหอม แล้วก็หอมปลาแห้งตัวอ่ะมันก็เลย
ครับ
รสขมมันก็เลยเหมือนปอเข้มตอนไหนแต่ถ้าเขาทอดใส่ไข่นี่มันจะมีรสจืดมันก็
ครับ
รสขมมันจะเด่น
ผมว่าหวานดีครับ
ถ้าคนชอบขมก็ว่าหวานแต่ยายว่าจะขมเกิน
อืม
แต่ยายชอบแกงเนี่ยลำ
มันหอมครับแกงนี่หอม
มันหอมเครื่องหอมปลาแห้ง
หอมปลาแห้ง มัน
เนาะ มัน
แล้วก็จะหอมพริกครับ
มันลำกับคนละอย่างนะ แกงอันนี้กับอันนี้นะอันนี้มันจะอันนี้ก็ลำแม่นละแต่อันนี้มันจะออกขม
อันนี้ต้องกินกับเครื่องเคียง อืม
นักเหลือแต่อันนี้ขมแล้วก็หวานน้ำแกง
อันนั้นจะหอมกว่าเนาะแต่อันนี้จะ
อืม ลำน้ำแกง
พูดถึงว่าถ้าถ้าเป็นคอกาแฟนี่อันอันนี้จะเข้มกว่า <laughs> อันนี้จะมีรสชาติเข้มกว่าตัวตัวนี้จะหอมกว่าครับ
ถ้าแกงก็กี่ตัวอันนี้ ลำแต่ถ้ามันเย็นมาแล้วหมูหูเนออาจจะขมกว่านี้เนาะ นี่นะแกงนะ
ต้องกินตอนมันร้อนๆหน่อยนะครับเนาะ
อืมแม่นถ้ากินตอนร้อนๆนี่ลำ
อืม
อืมตา กลางเด้อ
ขอกิบแล้วหน่อยนะ
เอาเลยตามสบายนี่รอจอนอ่ะ
อืม อืม
เหมาะเนาะ
เหมาะครับ ผมเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ให้มากินกับข้าวกับยาคำไม่ลำกินยากับลำครับ
ยายคนยายคนกินข้าวล้ำ
ครับ
พอตัวเอาหุ่นเป็นประกันเนาะ <laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ชมก็หันแล้วเนาะยายตัวน้อยเดียวได้
เอาหุ่นเป็นประกันครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเริ่มเจริญรอยตามยายคำแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เจริญไปก่อนแล้วครับ
ขอต่อเลย
<laughs> เดี๋ยวเจริญอยากแก้มเข้าอู้นักมาได้ครับ
อันนี้พัดถั่วถั่วถั่วแมงจี
อืม
คล้ายๆถั่วแขก
ครับ นี่หัวนะครับ
ถั่วคล้ายๆถั่วแขกอะแต่อันถั่วแมงจีนี่มันมันจะหอมหวานกว่า
อืมนี่ครับท่านผู้ชม ครับ
จิ้มน้ำพริกกะปิเนี่ยอร่อยนะ
อืม
ถ้าเราทอดเป็นฟักนะทอดเป็นฟัก ทอดให้มันแบบคล้ายไม่ไหม้เห็นหน่อยแล้วเอาน้ำมันหอยหด
ครับ
ราดข้างบนนะทอดทอดสุกออกมานะจิ้มน้ำพริกกะปิอื้อสุดยอด
อืมครับ สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอด
อร่อยที่สุดในสามโลกอีกแล้วครับท่าน
แม่นแม่น แม่นแม่น
<laughs> นี่อันนี้จุ่มเข้าในนี่นะครับ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกอก น้ำพริกกะปิของยาคำเนี่ย
อืม
รสชาติเด็ดครับ ผมตำก็ยังรสชาติมาได้แบบนี้เลยครับ
พี่มุ้ยก็ยังว่าเลย วันนั้นพี่มุ้ยปิกมา
ครับ
แม่ขอน้ำพริกกะปิ
<laughs>
สูตรของแม่นี่มันลำนะไปตำเฮียนแม่แล้วมันคือมันบ่ได้
รสชาติมันได้นะ ผมลองเลียนแบบหลายรอบแล้ว
กะพริก หอมพริกมะนาวกะปิมันมันบ่เล่ากันเนาะ ส่วนผสมคือ ยายอาจจะนักมือ
ครับ ของผมอาจจะเบาไปครับหรือก็ไม่ก็นับเกิน
อืมมัน แม่น
<laughs> นอกจากว่า นับเม็ด รอบนี้ยายคำใส่พริกกี่เม็ดจดไว้ ใส่กะปิไปกี่ขีดจดไว้
<laughs> เออ ต้องตวงแล้วเนาะ ลำนะมันหอมไอ้เนี่ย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 มันแขว้งเนี่ย
<laughs> หอมแข็งครับ บางท่านอาจจะเคยเห็น แต่ยังไม่เคยกินนะครับ ก็ต้องลองลองดูครับ ครับ
มันจะออกรสขมแต่ถ้าคนเคยกินขมอยู่แล้ว
อืม
มันจะออกรสขมขมหวานหวาน
ผมผมหวานๆนะ
รสที่เขาชอบเนาะ
ครับ
ยายบอกว่ามักขมยายยังว่าลำเลย
ขออนุญาตใช้ช้อนนะครับยายคำ
เอาเลยเต็มที่
หีบละ
เหลือสองคน
เหลือเหลือก็สองคนเนี่ย
แข่งกันไผ่ไผ่จะก้านเนาะ
แข่งกันครับ คนกินข้าวลำมากินข้าวด้วยกัน มันตึงลำครับ
กินมาล้ำ
อ่ะ
ตัวใหญ่ออกใหญ่ออก
เนี่ย ตอนนี้น้ำหนักตัวก็เริ่ม เริ่มขึ้นมาแล้วนะยายคำ
อืม
สามสี่กิโลแล้ว
โอ้
เดี๋ยวค่อยลด
สงสัย สงสัยให้ได้อ่อนเครื่องปรุงปรุงของละ
อืม
ลดเครื่องปรุงลงจะได้มาล้ำ
ครับ
จะได้จะได้มาป้ออ้วน
<laughs> ไปเนี้ยครับ <laughs> มันไม่ดีต่อสุขภาพ
แม่นละยายก็พยายามลดมันลดมาได้นะเวลาเฮากินเนี่ยยิ่งลำเฮาก็ยิ่งกินนัก
ลดมาได้เนาะ ยิ่งลำยิ่งกินเยอะนะครับ
อืมหน้าหมอจนบ่เดือดอะยายน้ำหนักขึ้นเนอะ
เป็นหลักคนเฒ่าสอนนะกันนะครับ กินเมื่อจิตยังกินเมื่อดังแสบ
ถ้า ถ้าเฮามีโรคประจำตัวอย่างนี้มันเป็นหยัง
ครับ
อ้วนก็ได้แต่ถ้ามีโรคความดันเบาหวานนี่เขากินนักอ้วนเกินบ่ดี
อันนี้
มันจะ อันนี้ได้บ่เป็นหยังมาขมมีรสขมอยู่เนาะมันจะอาอาจจะมามีน้ำตาลเนาะ
อันนี้ครับล้างสารพิษเขาจะครับ
แม่นละ
กินไปเถอะ
นั่งกินตัวยายเนี่ยน้ำพริกมาได้กับลำนะเจ้า ถ้าเราปรุงเครื่องมันถูกใจเราที่เรารสชาติที่เราชอบ
ครับ
หยังก็ลำหมดอะ
ไปแล้วบอกครับยายครับถ้าจะเมินนะละแล้วครับ
เจ้า อืมยายก็อิ่มแล้วนะจนประกัดแล้วเนี่ย
กัดแล้วเนาะ
อืมมันลำอ่ะย่างปากก็ได้เอาเถอะเอาเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอมกำเนอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยลาท่านผู้ชมขอมกำครับ
อืมอืม
อืม
เขาเข้ากันตะกี้สวดขนาดอะเหลือน้อยเดียวฮะ
เหมาะแตะเหมาะบ้าง นั่นนะครับอยู่ในนี่ประมาณสักสองโลเกิน
ยายก็ว่าจะซื้อกระติกใหม่อยู่อันนี้มันเก่าไปละ
อืม ครับอยากอะครับขังดิ
เนาะของของโบราณเนี่ยเนาะ
<laughs> ของโบราณครับ ก็ไปแล้วครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณยายคำนะครับขอบคุณตะเลินนะครับ ที่มาแยกกินแยกหวานให้กันกินนะครับแล้วก็มานั่งกินด้วยกัน สำหรับวันนี้ผม แล้วก็ยายคำแล้วก็ตะเลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีเจ้า